บรรยากาศฝนตกทั้งวันนะครับ อื้อหือ ของแซ่บข่อยอีกแล้วพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวกับยอดผักกระถินอ่อนๆครับผม ซุปหน่อไม้ส้มครับผม กับบรรยากาศฝนตกบัดนี้วาย ใส่งาแล้วบ่คุณแม่
ข่อยลืมขั่วงา
โอ้ บ่ต้องใส่บ่ บ่ใส่ก็ได้
เอาโรยก็ได้
เออ โรยเลย มากินข้าวนำกันกับซุปหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคน ลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆ ทางเมืองนอกเมืองนา มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อครับผม ตกแต่มื้อคืนเลยล่ะ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลย
มื่นเด้อลูก
ฝนตก ฝนตก
ลูกจ๋า ตกเบิดมื้อแท้ๆเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับพี่น้อง มา กินข้าว กินข้าว กินข้าวนำกันครับผม ฝนตก อย่าไป อย่าไป เออ ฝนตก กิน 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 เพิ่นกินบักลำไยครับผม
แต่หาเพิ่นต่อบ่ได้อะ ฝนตก
แนวมักเพิ่น ลำไย ผักกระเฉดครับผม
กระถินหน่อยกำลังเฮ็ดไง
หน่อยอ่อนๆ กินกับซุปหน่อไม้ส้ม ขวดละ 30 บาท เอาไปซุป เอาไปแกง พอดีขวดหนึ่ง ได้คาบหนึ่ง พอดีคาบหนึ่ง
นี่ขวดหนึ่ง
ครับ
เนื้อแดดเดียว หมูก็มีแล้วพี่น้อง เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว
ตาหน่อยสิมาเล่าสู่ฟัง กรณีที่แค่ว่าตอบซ่าขออภัยกราบขออภัยอีหลีพี่น้อง บางเที่ย เฮาบ่มีแอดมินเฮาบ่มีเฮาเฮ็ดสองคนกับผัวกับเมียมันก็อาจสิตอบซ่า บางคนสั่งมาหาตาหน่อย แล้วเทียตาหน่อยตอบแน่บ่ตอบแน่เพราะว่าตาหน่อยค่ายาก ยากหลายอย่าง สั่งไปทางแพรว่าเด้อ แพรว่าสิตอบให้ทุกคอมเมนต์เอ้ยทุก ไลน์ บ่ว่าสิทาง Facebook บ่ว่าสิทางไลน์ เนาะ
แพทก็บอกรายละเอียดตลอดเด้พี่น้อง แต่ว่าแพทอาจจะตอบช้าเนี่ย แพทตอบทุกคนนะคะ แล้วก็สิมีประเภท ที่แบบว่า สั่งเข้ามาสองรอบสามรอบ สั่งแต่อย่างเดียวแหละ แล้วบัดนี้ก็ คล้ายๆกับว่า สั่งเข้ามารอบแรกเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง กะ บอกเฮาส่งเลขบัญชีให้แพทก็ส่งให้รวมค่าของค่าหยังให้ กะ ก็บ่ได้โอน พอมาเที่ยสอง
ของเฮาคือ บ่มีเก็บเงินปลายทางมีแต่แบบโอนเด้อพี่น้องของเฮาเป็นอาหารเนาะพี่น้องก็ ต้องโอนเงินมาแค่ว่าจังสิส่งของให้
พอมาเที่ยสองก็บอกเขาว่า ขอรายการอาหารใหม่หน่อย อันเดิมหายแพทก็ส่งไปให้แล้วก็รวมยอดให้คือเก่าละ แล้วมาเที่ยสามอีก ขอรายการอาหารใหม่หน่อยเถอะ เจ้าพี่น้องนี่เบสคิดยังไงฮะแพทก็ส่งให้ตลอดแพทก็บ่ได้ตอบบ่ได้หยังบ่ได้ ว่าหยังเพิ่นหรอกแต่ว่าหางเทื่อแพทก็คิดได้ว่าเพิ่นก่อกวนกูหรือเปล่าวะ 4-5 รอบอะ
กับอีกอย่าง เรื่องเพิ่นเน้นมาอย่างก็
เพิ่นเม่นมาว่า
ดูถูกเหรอกลัวไม่มีเงินซื้อเหรอบ่เคยดูถูกลูกค้า
แค่บ่เคยดูถูกลูกค้า
ในวิชาชีพเฮาบ่เคยดูถูกบ่เคย แต่หน่อยสิบอกเสมอว่าแพ้ว่ากับแพ้ว่านี่ บ่มีเงินหน่อยบ่ค่อยวาสนา แต่หน่อยสิบ่เคยดูถูกเงินคุณค่าของเงินบ่เคยดูถูกคนพร้อม
เพิ่นว่าถามว่าเนื้อโลเท่าใดก็บ่ตอบ แล้วแพ้ถามกลับว่าเพิ่นแชทมาหาแพ้ทางใดที่ว่าแพ้บ่ตอบ ถ้าแชทมาในไลน์แม่แพ้ว่าจังไหนแพ้ก็ตอบ โทรมาเบอร์แพ้จังไหนแพ้ก็ตอบ
เฮาบ่เคยดูถูกเงินเฮาบ่เคยดูถูกคน
แพ้บ่เคยดูถูกลูกค้าเด้อพี่น้อง ถามพี่น้องที่เคยสั่งน้ำเพชรได้โลดสั่ง5 บาท10 บาทสั่งนี่เพชรก็ขายให้เพชรบ่เคยว่าบ่ขายเด้อพี่บ่ขายเพชรบ่เคยว่า โหเหี่ยปากเลย สั่งหน่อยสั่งหลายเพชรก็ขาย
แถมให้พร้อม
คือจังพริกป่นข้าวคั่วน่ะเพชรก็รู้ว่ามันโลละแพงเพชรก็ยังแบ่งขาย20 บาท50 บาทเพชรก็ยังแบ่งขาย ทุกคนมีเงินซื้อมีกำลังซื้อเพิ่นยังอยากซื้อ แล้วถ้า ซื้อ ก็คือว่าแชทมาทางใดแค่นั้นล่ะ ถ้าแชทมาทางเพจจังไดเพจก็ตอบตอบช้าตอบเร็วจังไดเพจก็ตอบ
แต่ว่าลางเที่ยแชทมาหาตาหน่อยตาหน่อยบ่ตอบเพราะว่า ลางเที่ยตาหน่อย มันยาก โดนๆตาหน่อยจังจะเข้าไปเล่นไลน์
แต่หน่อยนะเราบ่ได้เล่นไลน์ดอกพี่น้อง
เนี่ยอย่าเลีย
ถ้าพี่น้องบอกว่าแชทไปหาตาหน่อยอะ กะอันนี้ก็ขอโทษเพราะว่าตาหน่อยบ่ได้เล่นไลน์จ้ะเล่นอยู่
โดน
โดนๆแล้วเข้าไปเที่ยนึง เพราะว่าเพชรก็บอกพี่น้องย้ำตลอดนะว่าถ้าที่สั่งของก็คือ แชทมาหาเพชรอย่างเดียวจ้ะ
หนูจะกินเหรอ พี่อ้ำ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีก แม่
มือเลอะ อ่ะ ปาดกินเบิดเลยนะ ปาด
อ่ะพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ อ่ะ ไปใส่เนาะ นั่งนั่ง โอ้ จะกินอะไร จะกินนี่นะ เดี๋ยวเอาให้
แน่ ของเพชรแห้งอยากขาย บ่มีพ่อค้าแม่ค้าคนใดดอกที่บ่อยากขายของพี่น้อง มีแต่เพิ่นอยากขายทั้งนั้น
เอา
ถ้าหากแค่มาตอนทุ่ม2 ทุ่มน่ะคือแค่หลับแล้ว แค่ก็ดีตอบยังมื้อเช้า เอาอะไร เดี๋ยวแม่แกะให้แม่จ๋าแกะให้ แม่จ๋าแกะให้แม่จ๋าแกะให้
นั่งลง มันจะตก
นี่
กับบางประเภทลูกค้า แบบยังไงล่ะ
แต่ว่าลูกค้าที่สั่งของนำแพ้มีแต่ดีๆเด้พี่น้อง คือจัง มีแต่ดีๆมีแต่แบบ เขาก็ แบบเพิ่นเว้าม่วนเพิ่น
ยังไง
บ่ค่อยมีคนยุ่งยากดอก มีเป็นบางคน
ลูกค้าเก่าเฮานี่ ลูกค้าประจำไหม
นั่นล่ะ
นี่เพิ่นอู้
เพชรแถมให้ตลอดบ่ว่าที่ลูกค้าประจำลูกค้า เก่าลูกค้าใหม่เพชรแถมตลอด
ก็ไปเล่นฝนเนาะ
เจ้าก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หลายคนหลายจิตใจแม่ คือหรอก แค่อยากเล่าให้ฟังซื่อๆ ว่าคนงานว่าพระเขาอยู่ลูกไปก็ได้
บอกให้ฟังว่าเขาบ่เคยดูถูกลูกค้า
บ่ว่ามันแค่ มันเจ็บเด้ ห้องเดียวห้องก็ อธิบายนะ คนอื่นเห็นแล้วมัน
เขาก็สิมองเฮาบ่ดีแหม
โอ้ ร้านเพิ่น เรียกลูกค้าเลย
พ่อพี่จูให้แม่
เล่นอยู่ไง เออ คนอื่นเห็นเรามันบ่ดี
งานบริการคือ สิ่งที่เฮา เลือกแล้วสิ่งที่เฮาอยากบริการลูกค้า เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด อันใดผิดพลาดอันใดนั่นเฮาก็ต้องรู้จักขอโทษขออภัย แต่สำหรับร้านแพนนะแพนรับผิดชอบให้เบิดซุอย่างพี่น้อง อีหลี ถ้าพี่น้องคนไหนสั่งของนำแพนประจำอ่ะเพิ่นสิรู้ ถ้าของมีปัญหามาคือ แพนเคลมให้เบิด บ่ต้องถ่ายวิดีโอบ่ต้องหยังซ้อม แค่พี่น้องแค่ลูกค้าบอกมาว่าของเสียหายเด้อจังซั่นซี้เด้อแค่เคลมให้เบิด เดี๋ยวกรณีหนึ่ง ถ้าของบ่มีแค่บอกลูกค้าแค่ก็คืนเงินให้
หนูจะกินเหรอ
แค่บ่เคยสิเฮ็ด
ถ้ากินหนูพ่อจะเปิดให้หนูจะกินไหม
ร้านแพนน่ะคือรับผิดชอบเบิดทุกอย่าง
โยเกิร์ตเนี่ยกินไหม เอากิน เอากิน
ถามว่าเป็นหยัง ทางคนเขาเจ้าก็
เอา กิน
บ่ค่อยยอมลูกค้าเด้
กินติมติมติม
ถ้าถามว่าเป็นหยังแพคือยอมลูกค้า
เอา
เป็นหยังแพคือยอม
กินดู
ลูกค้าคือพระเจ้า
อร่อยไหม
ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮา ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเฮาซื้อเฮาก็บ่ได้ขาย สิ่งใดที่เฮาพอที่หยวนให้เพิ่นเฮาก็หยวนไปสิ่งใดที่เฮาพอสิตอบแทนเพิ่นได้เฮาก็ตอบแทนไป
กิน อร่อย
เพิ่นเอาเงินมาให้เฮา
ติมติม
ให้เฮาได้ต่อยอดต่อทุนเฮาไปอีก
กินติมเหรอ เอ๊ะ
มื้อใดแพ้เฮ็ดของหลายแพ้ก็สิลดแลกแจกแถมไป อีเนี่ย ถ้าผู้ใดรู้จักแพ้นะแพ้บ่แม่นคนขี้ถี่พี่น้องแพ้บ่แม่นคนหน้าเงินบัดน่ะ
ถ้าหนูไม่กินเอาไปให้แม่นะ
บ่แม่นคนหน้าเงินแล้วก็บ่แม่นคน เห็นแก่ได้นะ
กินไหม
เงินผู้ใดก็อยากได้
กินโยเกิร์ตเลย
แต่ว่าเงินมันบ่สำคัญส่ำมิตรภาพส่ำ มิตรภาพสำคัญที่สุด
ถ้ามันไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
พี่น้องที่เพิ่นซอยเฮาซื้อซอยเฮานั่น ก็ย้อนว่า เพิ่นเห็นเฮาทำมาค้าขายเนาะ เพิ่นเห็นเฮาทำมาหากิน เพิ่นก็อยากซอยเฮาซื้อเฮานี่ เพชรก็บ่รู้ดอกว่าของเพชรมันแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าเพชรก็เห็นหยังเพชรก็อยากขาย เพชรก็เอามาชิมก่อน ถ้ามันถูกปากก็เอามาขาย
โอ้ย
หน่อไม้ส้มเฮ็ดปีนี้เฮ็ดใหม่ๆ กินได้เลย ดองอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็กินได้
แซ่บมากมายมหาศาล
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
บอกเลย เละ บ้านเจ้าเละ
ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
เละแล้ว
กินข้าวที่เบิดจิบ
เละแล้ว
เฮ็ดหยังอ่ะ
เล่นโยเกิร์ตแล้ว ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ